สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
เข้า รูปปลาช่อนแป๊ะซะ
วันนี้เราก็อยู่กันในแอปไทยเชดดูเอลอีกเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆ FC ทุกท่าน ก็กลับมาเจอนะฮะ กันอีกแล้วนะฮะ ก็จับคู่มาเจอกับคุณท็อปตอง8นะครับ วันนี้ช่างยันก็เป็นสีดำนะครับ เล่นเป็นเกม10 นาทีนะฮะมากับม้าโยงขวา ม้าโยงขวาอีกแล้วนะครับ ก็รูปทรงรูปร่างของคู่ต่อสู้นี่เปิดซ่อนรูปนะครับ ยังไม่รู้ว่าจะเป็นม้าอะไรเหมือนกันฮะแต่โอกาสจะเป็นม้าเทียมก็ได้ม้าโยงขวาก็ได้นะครับ แต่รูปแบบนี้นะก็ปูมาแบบนี้ม้าโยงขวาแน่นอนนะครับเขาเป็นสีขาวนะครับ เราก็สีดำ ต้องตั้งรับกันไว้ก่อนนะครับ คู่ต่อสู้ตอนนี้ยังเปิดขุนไม่หมด เราเปิดหมดแล้วนะครับเปิด เขาเรียกเปิดคลองเรือออกหมดแล้ว แต่นี้เขาขึ้นโขนเข้ามาแล้วก็เอา เรือมากดขุนไว้ก่อนเลย แล้วก็ปูเป็น เบี้ยปีกอินทรีเข้าไป เพื่อเปิดระเบิดหน้าบ้านนะฮะ ของคู่ต่อสู้นะครับ จังหวะนี้เอาเปิดเป็นเบี้ยกามปูกามปูตรงนี้มาไม่สนใจนะครับลุยตรงด้านขวามืออย่างเดียว ปูเป็นสี่เบี้ยเข้าไป ยัดขึ้นไป คู่ต่อสู้เอาเรือมากดเราก็ขู่ซ้อนเรือนะฮะขู่ซ้อนเรือจะเอาเรือ มาออกคลองแปดนะครับ กินตัดเข้าไปแล้วเรือไปยึดที่คลองแปดสองลำนะ คุณท็อปจะว่ายังไงจะระเบิดตรงไหนนะครับ โอ้โหแต้มนี้แย่เบี้ย ตัวริมก็ดันขึ้นไป เราไม่กินสักอย่างเราก็ดันขึ้นไป ถ้าเขาใช้เบี้ยกินเราใช้เบี้ยกิน ถ้าเขาใช้ม้ากินเขาก็จะได้เบี้ยหงายนะฮะแต่จะกล้ากินเราหรือเปล่า นะ ตำแหน่งนี้เราก็กินตัดออกไป คุณท็อปก็กินตัดเข้ามาอีกแล้ว เราก็กินตัดควบเข้าไป โอ้โห สงสัยจะโดนสองแท่นแล้วครับนะอ้าว เขา ไม่กินตัดแต้มนี้เรากินตัดควบเข้าไปก่อน เขาใช้เบี้ยกินหรือเปล่าใช้เบี้ยกินเข้ามาโอ้โหใช้เบี้ยกินตัวนี้ด้วยเอากินแบบนี้เราก็กินเจาะลูกเข้าไปก่อนได้เบี้ยหงายนะครับโอ้โห แล้วก็เอาเม็ดกินเบี้ยความ หรือโคนดีโคนดีกว่าโคนดีกว่าโคนกินกวบเข้าไป ถ้าเขาแทงเอาเม็ดแทงแล้วก็โขนสวนเข้าไปเลยอ้าวตามแบบนะฮะเอาเม็ดแทงเข้ามาก็เอาโขนสวนยัดขึ้นไป จะเอามาจะเอาโคนกินได้หมดนะครับถ้าสดชื่นเอาเขาใช้โคนกินเราก็ใช้เบี้ยกินกบเข้าไปอีก แต้มนี้คุณท็อปจะไปตรงไหนดี ผมเห็นว่าเบี้ยด้านขวามือนี่มัน ไม่ได้ใช้งานนะครับนะ ก็ได้ฟรีมาแล้ว1ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวจะอาจจะต้องมาเอา เบี้ยมาขายนะครับแต่นี้เอาเรือมากดไว้ก่อนเอาเรือมากดไว้ก่อนเขาต่อเรือแต้มนี้ไม่เอานะครับนะมองอนาคตมองไกลๆนะครับเรือลำด้านซ้ายมือเขามีโอกาสขาดนะครับว่าไปนั่นเลยนะครับจินตนาการไปเยอะๆนะครับแต้มนี้ก็เอาเบี้ย ถอยกลับมา เอาเบี้ยถอยกลับมาถ้า เขาเอาเบี้ยกินเราเอาม้ากินตีลุกเข้าไป หรือถ้าเขาเรือกินโอ้โห ก็ใส่ไข่กันไปเยอะๆนะครับนะจังหวะนี้เขาเรือมากดขุนนะเบี้ยเราขาดเหมือนกันนะครับนะเบี้ยตรงหน้าเม็ดเรา แต่นี้ก็บุกต่อเนื่อง เอาเรือตีลุกเข้าไปก็ปิดกินควบเข้าไป แต่นี้เอา เบี้ยกินเบี้ยความเลยไหม ยังไม่กิน โอ้เปิดลุกได้เปิดลุกเข้าไป เอาเปิดลุกไปก่อนนะเปิดลุกไปก่อน เปิดเข้าไปหวังจะกินเม็ดเขา แต่ก็ดูแล้วเบี้ยเราขาดด้วย เบี้ยเราขาดเราทำยังไงต่อดีเอาโคนขึ้นไปผูกไว้ก่อนนะครับนะเอาโคนขึ้นไปผูกเบี้ยไว้ก่อนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวม้าใช้ไม่ได้ด้วยนะฮะจริงๆม้าก็ผูกอยู่เหมือนกันนะครับแต่เขาอาจจะเอาม้ามาฟันเบี้ยเราได้นะครับ จังหวะนี้ก็ลอง ดูเชิงดูก่อนนะครับเอาม้าไปจับกินเบี้ย แต้มนี้โอ้ เราเอาม้ากินลุกไม่ได้แหมจะกินลุกผ่องสักหน่อยนะฮะ มีจังหวะ มี เม็ดก็ผูกอยู่ แบบนี้ก็ หยอกๆไปทีนะเอากลับมา แบบนี้ก็เอา ม้ากลับมานะกลับมาผูกไว้เหมือนเดิมนะ โอ้โห แบบนี้คิดแล้วนะไม่คุ้มกันแน่เอาม้าฟันโคน แล้วก็เม็ดนะไม่คุ้มนะม้ากับโคนนะครับไม่จำเป็นยังไม่ต้องกิน จังหวะนี้ก็โยกม้ากลับมา โยกม้ากลับมาผูกเบี้ยนะ ทีแรกก็ดูว่าเบี้ยจะขาดอ๋อมีม้าผูกอยู่แต่ว่าเขาจะมีจังหวะกินเปิดลุกนะครับแบบนี้นะเขากินเปิดลุกได้โอ้โหเจอเข้าจริงๆนะครับนะกินม้าเขาไม่ได้ด้วย แต่นี้ก็ต้องขยับแล้วครับ โอ้โหโดน ดูแล้วจะไปตรงไหนดีเอา ขุน ขยับมาด้านขวามือแล้วกันนะครับนะโอ้ พูดไม่ทันขาดคำเลยนะครับ โดนเข้าแล้ว จังหวะนี้เขาใช้ม้ามาต่อม้าจะกินโคน แล้วก็ยัดโคนแทงขึ้นไปกินม้านะครับ เขากินแล้วกินด้วยนะ แต่นี้จังหวะนี้เราก็ได้พื้นที่ขึ้นไปนะเขาเอาม้ากินกวบเข้ามาก็ม้ากินกวบเข้าไป ช่วงนี้ก็จะอยู่กลางกลางกระดานจะเริ่มปลายกระดานแล้วนะครับนะมีตัวเหลือกันน้อย แต่นี้เขาใช้เรือมากดโคนแล้วก็ขุนขึ้นไปผูกนะครับนะเอาขุนไปช่วยนะฮะช่วยลูกน้องด้วย แต่นี้มากดอีกแล้วจะแย่เบี้ยใช่ไหม จะแย่เบี้ยใช่ไหมก็หลบไปอีก จะเล่นแต้มไหนดีนะครับ ถ้าขึ้นไปอ้าวมากดอีกแล้ว มากดแต้มนี้อีกแล้วเอาเรือมากดเขาบ้างเอาเรือมากดม้าเขาบ้างนะฮะ อ้าวอย่างนี้ เรามีทีแล้วครับโอ้โหถ้าเรือมาผูกแบบนี้ งั้นโยนม้ายัดเข้าไป ถ้าเอาม้ากินเรือขาดโอ้โหเอาม้ากิน ม้าเรือเขาขาดก็ต้องเอาม้ากลับไปผูกเรือเบี้ยเขาขาดเอาแล้วนะครับนะตรงนี้น่าจะเป็นจุดแปรผันนะแปรเปลี่ยนนะครับ คู่ต่อสู้จะยังไง ถ้าไม่ถอยม้าก็กินเบี้ยนะไม่ถอยม้าก็กินเบี้ยก่อนนะม้ายังไม่ต้องกิน ถอยโคนก็กินเบี้ยก่อนนะฮะเอากำลังก่อน จังหวะนี้คุณท็อปก็ต้องอึ้งไปแล้วนะครับ นะแล้วเบี้ยสองตัวนี้ม้าจ่อไว้ด้วยนะครับมีโอกาสที่จะเสียหมดทั้งสองตัวนะฮะ แต่นี้เขาก็เอาม้าไปผูกเรือแต่นี้ก็เอาเรือกินเรือกวบเข้าไป เขาใช้ม้ากินเรือเขาก็ต้องใช้ม้ากินเรือนะครับ ใช้ม้ากินเรือไหม โอ้โหคุณท็อปนี่ใช้ม้ากินเรือยังต้องคิดอีกนะครับนะเพราะว่าไม่มีแต้มไหนแล้วนะครับต้องกินกันก่อนแล้ว เพราะโดนกินไปแล้วนะครับเขากินมาก็เอาม้ากินเบี้ยกวบเข้าไปจับโคนเข้าไปหนึ่งตัว แล้วแต้มนี้จังหวะนี้ยังไม่มีอะไรก็โดดม้ามาไม่ได้นะฮะ โดดม้าขึ้นมาต่อ ดูแล้วก็ขยับขยายม้านะครับแล้วก็จะเอา เบี้ยดันขึ้นไปหงายอ้าวแต้มนี้เอาขุนก่อนละกัน ขุนเข้าไป เขาจะแทงเบี้ยด้านขวามือหรือเปล่าแต้มนี้ เอาขุนบุกไปเลยนี่ขุนบุกเข้าไป ขุนบุกเข้าไป เขาก็ยับมาเหมือนกันเอาโขน ยัดขึ้นไปอีก เอาโคนยัดขึ้นไปอีก เอาเข้ามาแบบนี้ก็สวยนะครับเอาโคนแทงลุกเข้าไป แล้วก็เอาโคนกินม้า ลุกเข้าไป เอาละ แต้มนี้ เอา หมากินเบี้ยลุกเข้าไปแล้วก็กลับมาลุกเข้าไปเอาเบี้ยดันขึ้นไป โอ้ กินแบบนี้ ละลายออกให้หมดนะ ละลายเชงออกให้หมด แทงลุกเข้าไปก่อนเสียจังหวะไปทีหนึ่งแล้วก็เอาเบี้ยกินเบี้ยกวกเข้าไป เขาใช้โคนกินก็เอา เม็ดแทงลุกเข้าไป แล้วก็เอาเบี้ยขึ้นไปหงายโอ้โหเบี้ยขึ้นไปหงาย นะ ดูนะครับเดี๋ยวดูเบี้ยอ๋อเบี้ยเป็นเบี้ยเทียมด้วยนะครับไม่ผูกนะครับมีเทียมหนึ่งตัว ก็ยังชั่วหน่อยนะครับ ไม่รู้จังหวะไหนไม่รู้นะ ถ้าหมากับโคนแลกกันได้นี่ฟันโคนเข้าไปเลยจังหวะนี้เขาจะกิน เราก็หนีไม่ให้กินเอาเขาเข้ามาแบบนี้เราหลบไปนิดนึง มา ไม่ได้นะครับโคนมาไม่ได้นะเอา ขุนขึ้นไป จะดันเบี้ยเข้าไปไงโอ้โหเขากลับไปจะแทงลุกแล้วอีกแล้ว เอ๊ะแล้วเบี้ยด้านข้างเราจะได้หงายหรือเปล่านะครับ แต่นี้ก็ขึ้นไปก่อนนะ เอาเบี้ยขึ้นไปก็แทงลุก แทงลุกก็ลงมาเอาได้ยังพอได้นะครับก็แทงลุกก็ลงมา ลงมาก่อน ลงมา เขาเอาขุนไปติดอีก เอาขุนไปติดต้องไปผูกนะครับเอาเบี้ยเอาไปผูกไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่เบี้ยความ จะตายด้วยนะครับ ก็แทงลุกเอาม้ากินเอาเขาแทง อ้าวเขาจะกินสองกินสองเอา เม็ดไปผูกครับเอาเม็ดเข้าไปผูก เอาเม็ดขึ้นไปผูก เอาขุนเข้าไปเอาขุนเข้าไป โอ้เขาจะกินสองโอ้แต้มนี้ไม่ดีนะ ไม่ดีเขาตีลุกเรากินไม่ได้อีกเอ้ากินแล้วก็อับเสมอโอ้ย เสียจังหวะไปนะเอาใหม่เอาใหม่ แต้มนี้ก็ถอยขุนกลับลงมาก่อนนะครับ เขาจะกินสองอีกแล้วเอาเม็ดดันเข้าไปผูกไว้ ก็กินไม่ได้นะครับสองกินแต้มนี้ไม่ได้แล้วนะ โคนดันเข้ามาอีกโอ้โหโคนตัวนี้ โคนตัวนี้มาแบบนี้ก็ เอาหมาไปให้กินเลยกินไหมเอาหมาให้กินไม่กินอีกเอาตีลุกตีลุกก็ ขยับ ขยับเข้าไปขยับออกไปนะครับนะ แล้วก็เดี๋ยวเรา จะเอาหมาไปจับกินโคนเอาหมาแบบนี้ก็เอาหมามาจับกินโคนเลยครับนะ ไม่สนแล้วครับหมากับโคน ถ้ากลับไปที่เดิมกินแน่เอากลับมาก็หมากินกวบเข้าไปเลยเอากินกวบเข้าไปแล้วก็ขยับเป็นเทนะฮะ ขยับเป็นทีแล้วก็บี้เข้าไป เม็ดดึกขุน คู่ต่อสู้จะไปไหน เอากลับเข้ามุมกลับเข้ามุม แบบนี้ดีสวยงามกลับเข้าไปโอ้ไม่ยอมออกจากมุมด้วย ไม่ยอมออกจากมุมอย่างนั้นเราก็ต้องกันไว้ก่อน แล้วก็หงายเข้าไป เอามาแบบนี้ก็ ขุนเข้าไปเลย เอาขุนเข้าไปนะครับ ต้องออกนะ ต้องวิ่งออกไป ไม่วิ่งออกไปแบบนี้ก็สวยงามนะครับ ไม่วิ่งออกไปก็เข้ารูปปลาช่อนแป๊ะซะ แต้มนี้ก็เอาเม็ดแทงลุกเข้าไป แล้วก็เอาเบี้ยแทงลุกเข้าไป จนสวยงาม ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันเยอะๆนะครับ วันนี้ก็นะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายคลิปนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย